อยู่ดีๆเนี่ยใครจะทำอาหารออกมาขายได้เนี่ยมันก็จะต้องดูว่าเขาไปขายตลาดไหน
แต่ละระบบเนี่ยค่ะพี่จี๊บเอ่อโรงงานประเภทไหนควรใช้ระบบแบบไหน
โอเค โรงงานสมมุตินะอยู่ดีๆเนี่ยใครจะทำอาหารออกมาขายได้เนี่ยมันก็จะต้องดูว่าเขาไปขายตลาดไหนก่อนสมมุติว่าเขาอยากขายแค่ละแวกชุมชนเป็นของฝากอะไรประมาณเนี้ยใครๆก็ทำอาหารออกมาขายได้อย่างเช่นเปิดร้านเบเกอรี่ก็สามารถทำได้ถูกต้องไหม
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตอย.แต่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเล็กขนาดไหนหรือว่าโรงงานผลิตอาหารเล็กขนาดไหนเนี่ยสุดท้ายยังต้องทำตัว
ค่ะ
จี เอช พี หรือ จี เอ็ม พี ก่อนเหตุผลก็เพราะอะไร สมมุติเล่นๆว่าถ้าเกิดเราทำอาหารแล้วก็อยู่ดีๆอายซื้อ ขนมปังและระหว่างกินอยู่เจอขาแมงสาบอยู่ข้างในอายรู้สึกยังไงอ่ะเออแล้วอายจะซื้อซ้ำไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่
ดังนั้นต่อให้มันอร่อยแค่ไหนนะแต่สุขลักษณะไม่ดีอ่ะ ลูกค้าก็ซื้อครั้งเดียวแหละ เพราะเขามีตัวเลือกตั้งเยอะตั้งแยะนึกออกปะและพื้นฐานที่สุดของโรงงานอาหารก็ควรจะต้องเป็นเรื่องของความสะอาดและสุขลักษณะมันเป็นสิ่งที่โรงงานอาหารควรจะต้องมีอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามันเป็นจุดเด่นนะเข้าใจคำว่าจุดเด่นไหมความหมายคือเวลาที่เราจะขายอะไรสักอย่างอะเราจะไปบอกลูกค้าว่าเฮ้ยของฉันน่ะดียังไงอ่ะเราไม่สามารถไปบอกลูกค้าได้นะว่าสินค้าของฉันสะอาดและปลอดภัยมันเป็นเรื่องที่ใช้คำว่าอะไรไอจะนึกอยู่แล้วว่าไอ้ของที่ฉันกินต้องปลอดภัยถูกปะ
อืม
เติ้งจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าของที่ฉันกินต้องสะอาดแต่มันมาถึงมือเราอ่ะเราไม่เคยไปเห็นใช่ไหมว่าโรงงานมันเป็นยังไงไง
อืม
ดังนั้นกรณีนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าผู้ประกอบการต่อให้มันเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่แต่เราไม่ได้ดูแลในเรื่องของสุขลักษณะที่ดีในการผลิตอาหารนะแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นน่ะปัจจุบันเวลาที่คนสมัยเนี้ยที่เขาเจอสิ่งปลอมปนในอาหารไม่ว่าจะเป็นสัตว์พาหะเศษโลหะหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาเขาเจอเขาทำอะไรกัน
โพสต์ลงโซเชียลครับ
เออเขาก็ถ่ายรูป
อืม
ถ่ายคลิปวิดีโอโพสต์ลงโซเชียลและใครที่ไปดูเขาก็จะเห็นชื่อบริษัทว่าเนี่ยมันชื่อบริษัทอะไรยี่ห้ออะไรนึกออกไหม
อืม
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้พอลงวันเนี้ยพรุ่งนี้ก็
ดัง
เออดัง
อืม
ในทางที่ไม่ดีไง
ใช่
ปัญหาก็คือทำให้เราเสียชื่อเสียงถูกไหม
อืม
บริษัทเปิดมาตั้งนานอ่ะเปิดมาตั้งหลายปีอ่ะ ไม่เป็นใครไม่เป็นที่รู้จัก
อืม
แต่พอมีคนโพสต์ลงไปอ่ะ ชื่อเสียงอ่ะงองูตัวเดียวต้องรักษาให้ให้ได้นะ
อืม
งองูมันก็หายไปถูกป่ะหรือจะชื่อเสียแล้วเราสร้างชื่อเสียงมา สี่สิบห้าสิบ ปีแต่มาถูกทำลายภายในคืนเดียวอ่ะ
อืม
พี่ว่ามันไม่คุ้ม
อืม
ดังนั้นในส่วนของโรงงานอาหารควรจะต้องมีเรื่องนี้เป็นพื้นฐาน
อื
ที่สุด เพราะถ้าเกิดว่ายิ่งยิ่งใหญ่ หมายถึงบริษัทยิ่งใหญ่นะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนคอยที่จะลงข่าวเพื่อหายอดไลค์นึกออกปะ
อืม
แล้วลองเป็นแบรนด์ใหญ่ๆอ่ะ พอลงปุ๊บยอดไลค์ก็มา
อืม
มันก็ทำให้เกิดการสูญเสียทางโอกาสทางธุรกิจด้วย
อืม
มันก็เป็นโดมิโนอ่ะ ดังนั้นเรื่องพวกนี้มันต้องให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ให้ความใส่ใจเป็นพิเศษประมาณนี้เนาะ